สนับสนุนโดย GIGABYTE Thermaltake ที ที อี Sport และ เดว่าเนเชอรัล
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับ วันนี้มาช้าแต่ยังมานะฮะ ตัวนี้ครับกราฟิกการ์ดจากทาง เอ เอ็ม ดี ครับ ส่งมาให้เราทำการทดสอบการใช้งานกันในวันนี้นะฮะ โดยจะเป็นในแบรนด์ของทาง GIGABYTE นะครับ โดยตัวนี้ครับคือ GIGABYTE G1 Gaming นะครับ Radeon RX สี่เจ็ดศูนย์ ซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้ เอ เอ็ม ดี ส่งมานะฮะ แล้วก็ส่งมาในนามของ GIGABYTE ด้วย งงไหม ไม่งง อ่ะ คุยต่อ ทีนี้ครับ เขาให้มา สอง ตัวแน่นอนว่าวันนี้เราจะมีจัด Multi จี พี ยู แน่นอน โอเค เรามาดูตัวกล่อง เลือกมาสักตัวหนึ่งอ่ะ กลับไป ตัวกล่องครับ มากล่องขนาดเล็กๆเลย เน้น เน้นคุณภาพและไม่เน้นใหญ่โตมโหฬารนะฮะ จะเป็นการ์ดเล็กๆ ด้านหน้าครับ มีโลโก้ GIGABYTE อยู่นะฮะ นี่ โลโก้ GIGABYTE เป็นรูปดวงตาไม่ต้องงงว่าเอาการ์ดลงมาทำไม มองไม่เห็นไง เลยต้องดูกล่องข้างๆ นะครับ ด้านหน้าก็มีโลโก้ของทาง GIGABYTE นะครับ บอกไว้อยู่ตามจุดต่างๆ ส่วนของตรงนี้ฮะ เขาจะพูดถึงในเรื่องของการ overclock นะครับ ตัวนี้แรงกว่าตัว reference เดิมแน่นอน เพราะมัน overclock มาจากทางโรงงาน พร้อมด้วยปรับสีแบบ อาร์ จี บี ได้นะครับ พร้อมกับมีพัดลมนะครับ sink ของเขาที่มีชื่อว่า WindForce นั่นเองนะครับ ของทาง GIGABYTE เอง ด้านข้างล่ะ ด้านข้างก็มีชื่อรุ่นนะครับ บอกชื่อรุ่นไว้ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวแรม สี่ จิกนะครับ อธิบายไว้ก่อนนะครับ แรม สี่ จิก ต่อมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะพูดในเรื่องของการระบายความร้อนของ WindForce เขานะครับ พัดลม สอง ตัวนะครับ ทำการเป่าอัด sink นะครับ ที่มีส่วนของท่อ heat pipe สาม เส้นนะครับ สัมผัส จี พี ยู นะครับ ทำให้การรีดความร้อนจากตัวกระดอง ซี พี ยู เนี่ย เอ้ย จี พี ยู เนี่ย ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอ้ทำไมพูดแล้วต้องอ่อยลงต่อมาก็เป็นเรื่องของการปรับตั้งค่าแสงสีไฟ มี fan stop มาให้ ถ้า fan stop ติดไฟติดเนี่ย แปลว่าพัดลมหยุดอยู่นะครับ ถ้าไม่ถึงอุณหภูมิของเขาก็จะไม่หมุนนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับ ใบพัดลมครับ มีการรีดลมที่ดีมากยิ่งขึ้นในการตัดลมนั่นเอง มี backplate จี พี ยู สัมผัสกับ heat pipe นะฮะ ก็ประมาณนี้ ต่อมาส่วนนี้ครับ การปรับสีแบบ อาร์ จี บี นั่นเอง ตัวการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าหลักๆเลย มันจะเป็นในเรื่องของตัว sink นะครับ ตัว sink มันจะเป็น เขาเรียกว่า sink ระดับกลางกราฟิกการ์ดระดับกลาง โดยค่ายของแต่ละค่ายเนี่ยที่มันแบบมีการปรับเปลี่ยนของการ์ดแล้วเนี่ยมันจะมี sink เป็นเหมือนเฉพาะของเขาเนาะอย่างแบรนด์ GIGABYTE ก็จะมี G1 Gaming ที่เป็นตัวพัดลมใหญ่ๆ การ์ดใหญ่ๆ แล้วก็จะมีพวกพวก Extreme ที่เป็นแบบอันใหญ่ๆเลยอะขาวๆอะพอการ์ดระดับกลางเล็กลงมาก็จะเป็น sink หน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็นี่พัดลมทำงานแบบคู่นะครับระบายความร้อนแบบคู่ มีท่อ heat pipe สามเส้นนะครับ เห็นเลยเป็นทองแดงอยู่นี้ สาม เส้นนะครับ ตัว body เป็นพลาสติก พลาสติก มีการเล่นลายนะครับ สีดำตัดกับสีส้มนั่นเองนะฮะ เป็นเหมือนแบบลุ่นลมไปอ่ะ เหมือนเป็นปีกแฉกๆไปเนาะ ด้านท้ายการ์ดครับ นี่จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีการเลย sink จะเลยของตัวการ์ดมาอีกนิดนึง นิดหน่อยนะฮะ ด้านหลังเป็น backplate นะครับ เขียนว่า GIGABYTE นะครับ หนาประมาณมิลนึง แข็งแข็งแรงเลยนะครับ สวยงาม มี backplate ดีนะ ชอบ มันสวยงามดีนะครับ แล้วก็ให้ดูในเรื่องของการระบายความร้อน sink จะเป็นรูปแบบแนวตั้งอย่างนี้นะ เวลาลมมันเป่าอัดลงไปมันก็จะออกส่วนด้านหลังนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับ ออกนอกเคสไป แล้วก็ในเคสนั่นแหละ แต่อยู่ออกด้านหลัง ต่อมา พอร์ตการเชื่อมต่อไฟเลี้ยงใช้ในรูปแบบ แปด pin หนึ่ง ชุดนะครับ ตรงนี้ ก็จะง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ จะเหมือนกัน สอง ตัวนะครับ เป็น RX สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลย ต่อมาครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ออกจอแสดงผลนะครับ จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ ดี วี ไอ อย่างละพอร์ตนะฮะ แล้วก็จะมี Display Port สาม ช่องเรียงกันเลย ตรงนี้ สาม ตัว เป็นในรูปแบบ Gold Plate โอเคฮะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบการเล่นเกมกัน แน่นอนว่า Single จี พี ยู มีแน่นอนนะครับ ทดสอบทุกเกม ส่วนของการต่อ Multi จี พี ยู นะครับ หรือว่า CrossFire X ของทาง เอ เอ็ม ดี นั้น จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูในช่วงการทดสอบกันนะฮะ โอเค เราไปติดตั้งลงเครื่องแล้วไปดูผลกัน ไป มาดูส่วนของ System กันก่อน เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เป็น Core ไอ เซเว่น สี่ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค นะฮะ ตัวเดิมๆที่เราเคยใช้นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดจะเป็น GIGABYTE เอช เก้าสิบเจ็ด Gaming สาม นะครับ Memory Size แปด จิก นะครับ เป็นตัว Klevv นะครับ มาดูฝั่งของทาง จี พี ยู ครับผม Radeon RX สี่เจ็ดศูนย์ Graphic ครับผม ก็เทคโนโลยี สิบสี่ นาโนเมตรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคของเขา จี พี ยู Clock ครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นค่า default เลยของเขา Memory อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็มีตัวเดียวนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทดสอบ สอง ตัวให้ดูอีกทีหนึ่ง นะ อ่ะ มาดูส่วนของเซนเซอร์อีกทีหนึ่งเซนเซอร์ครับ จี พี ยู temp ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งพัดลมเนี่ยหมุนเบาๆ พัดลมหมุนอยู่ที่ เก้าร้อยสี่ อาร์ พี เอ็ม ต้องบอกว่าหมุนแบบเบามากนะฮะ ก็ถือว่ามันไม่ได้ร้อนมาก แต่ถ้าถึงขนาด หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ องศาเนี่ย มันก็จะหมุนเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกับเกมแรก The Division นะฮะ ไปดูกันว่าค่า frame rate จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป มาส่วนของเกมแรกครับ The Division ฮะ มาดูค่ากราฟิกก่อน กราฟิกเดี๋ยวจะเซตเป็น Ultra เลยนะครับ แล้วก็ปิด Off VSync แค่นั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูเฟรมกันว่าค่าเฟรมจะได้สักเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงเห็นเฟรมแล้วล่ะ มาดูกราฟิกหน่อย ปึ๊บ นี่ท้องฟ้าเงา มาลองหามุมเล่นบูนิดหน่อยดีกว่า ฮึบ วิ่งดีๆไม่ได้นะ ว้าววิ่งแบบเปรี้ยวด้วยปาดซ้ายปาดขวา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เป็นการยิงปืนที่แบบเปลืองมาก ดูเฟรมไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะฮะ จะให้เพื่อนๆดูเฟรมซะมากกว่า อ่า เฟรมอยู่ ห้าสิบ กลางๆ ปลายๆ มีขึ้นไป หกสิบ เนี่ยที่เห็น เฮ้ โซนสีแดง อยากรู้ต้องไปดูมีคำถามว่า <laughs> มาผิดทางวะเนี่ย บุ้ม ว้าเห็นพลุ เฮ้ย มีเฟรมขึ้นไประดับ เจ็ดสิบ ด้วยนะ น่า ถือว่าแจ่มอยู่ นี่แค่ใบเดียวนะ โอเค อีกนิดหน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะ เพราะว่าเรามีส่วนของ สองการ์ดให้ดูด้วย ป๊าบป๊าบป๊าบขออีกนิดแล้วกัน ขออีกนิดแล้วกัน ติดลม ตอนนี้นิ่งอยู่ที่ หกสิบ นิดๆ ต่ำสุดที่เห็น ห้าสิบ ไปปลาย สูงสุด เจ็ดสิบ ต้นๆ นะครับ ไม่ได้เหวี่ยงมากนะ เฉลี่ย เอาจริงๆ เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ ไปปลาย หกสิบ อืม ปล้นเหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเกมต่อไปกันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทดสอบ Benchmark ให้ดูกับ จี ที เอ ห้า นะ ไปดูกัน ขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวไปดูส่วนของ จี ที เอ ห้า กันฮะ มาถึงส่วนของเกม จี ที เอ ห้า นะครับ จี ที เอ ห้า ตรงนี้ปรับสุดหมดเลย Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิร์ตซ์ เอฟ เอ็กซ์ เอ on เอ็ม เอส เอ เอ ตั้ง เอ็กซ์ แปด ไว้นะครับ VSync ปิด เพราะว่าเราจะให้ดู frame rate เนาะ ซึ่งเฟรมเนี่ยมันจะมีมุมซ้ายด้วยแล้วก็ตรงกลางอันใหญ่เนาะ ดูตรงกลางก็ได้เนาะ ทุกอย่าง very high อันไหนสุดได้สุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป benchmark ให้ชมกัน ไป ลุย <coughs> นั่งรออย่างเดียวมาถึงใกล้ๆช่วงสุดท้ายของ Benchmark ครับ ต้องบอกว่าเฟรมอยู่ที่ สามสิบ กว่าๆเนี่ยแทบจะตลอดเลยนะ ซึ่ง ปรับสุดแล้วมันอาจจะ ติดติดขัดขัดตานิดนึงนะครับ ในเรื่องของของ frame rate นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูในส่วนของการ์ดแบบสองใบเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมต่อไปกันนะ กับ Hitman มาถึงเกม Hitman ครับ เกม Hitman จะปรับเป็น DirectX สิบสอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี เหมือนเดิมนะครับ VSync off ไว้นะฮะ เพื่อจะดูค่าเฟรม ที่เหลือปรับสุดครับ Level Detail อันนี้จะเป็น Ultra นะ ทุกอย่างปรับสุดสุดหมดเลยนะครับ ตัวคูณก็เป็นแบบ สิบหกเอ็กซ์ นะฮะ ทีนี้เราไปทดสอบ benchmark เหมือนเดิม แล้วไปดูค่า frame rate มุมซ้ายบนเหมือนเดิมครับ ค่าเฉลี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ไปชมกัน มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เฟรมโดยเฉลี่ยของเขาอยู่ที่ หกสิบเก้า เนาะ นิดๆนะสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ต่ำสุด สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ มันเป็นช่วงแวบๆเพราะนั้น ก็โอเค จบไป สาม เกมนะฮะ เดี๋ยวต่อไปเราจะทดสอบในส่วนของเกม ทั้ง สาม เกมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบในส่วนของ frame rate ดู แต่ว่าเราจะทำการทดสอบแบบ Multi จี พี ยู นะครับ หรือว่า Crossfire นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งลงเครื่องกัน มาดูส่วนของเกม จี ที เอ ครับ ตอนแรกเฟรมมัน สามสิบ กว่าๆใช่ไหม ทีนี้เราเปิด Crossfire แล้ว นี่ฮะ Memory Size ขึ้นเป็นแปดจิกนะครับ ก็ เออ มันตอนแรกเท่าไหร่นะ สี่จิก มันกินไปประมาณ สามจิกกว่าๆนะครับ ทีนี้ แปดจิก มันก็กินไป หกจิกหน่อยๆนะ มาดูต่อ อ่า ตัว setting ทุกอย่าง very high หมดนะ ดิดๆอันไหนพอปรับสุดได้ก็สุดไป ทีนี้เรามาดูค่าเฟรมกันว่า จาก สามสิบ กว่าๆเนี่ย พอ Crossfire กันแล้ว Multi จี พี ยู เฟรมจะขึ้นไประดับไหน เราไปดูกัน มาถึงช่วงสุดท้ายครับเหมือนเดิมฮะตอนนี้ก็ขับรถแล้วกำลังจะไประเบิดเนาะ ต้องบอกว่าเฟรมขึ้นมาเกือบสองเท่านะครับสามสิบกว่าๆนะบางเฟรมก็ยี่สิบปลายๆขึ้นมาห้าสิบปลายๆถึงหกสิบนะครับ ก็ โหดดีนะ ถ้าบอกแล้วถ้าเทียบกับราคาแล้วเนี่ย ปรับสุดด้วยนะครับ จริงๆแล้วมันปรับลดบางส่วนลงได้อีกนิดหน่อยนะถ้าให้มันลื่นๆนะครับแต่ถือว่าอย่างเงี้ยหกสิบเฟรม ห้าสิบปลายๆอะ แจมอยู่นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายครับอันนี้ต้องขอกราบขออภัยกราบขออภัยนะครับเพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยนะครับเกิดผิดพลาดทางข้อเทคนิคนิดนึงนะครับ ไม่ต้องถึงต้องบอกว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงกับเกม The Division แล้วก็ตัวของเกม Hitman นะครับซึ่ง เราขอข้ามมันไปนะครับซึ่ง เราจะเอาผล test ทรี ดี Mark มาให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนละกันนะครับในส่วนของ ตัว RX สี่เจ็ดศูนย์ ตัวเดียวแล้วก็แบบ two way นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของผลการทดสอบกันนะฮะของ ทรี ดี Mark ครับ โอเคฮะก็เป็นผลคะแนนให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับในส่วนของการต่อ Multi จี พี ยู แล้วก็ส่วนของ Single นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอย่างตัวเกมของ จี ที เอ ห้า เนี่ยเห็นได้เลยว่าเฟรมมันมีการพุ่งขึ้นเกือบเท่าตัวเกือบนะเกือบเท่าตัวซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเมนบอร์ดเรานะครับเราไม่ได้บอกตั้งแต่แรกก็คือเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันรองรับ Crossfire ก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะวิ่งอยู่ที่ สิบหก แล้วก็วิ่งที่ สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลในเรื่องของคะแนนบ้างนะครับเล็กน้อยนะ ก็อย่าไปซีเรียสอะไรนะครับให้ดูเฟรมของการเล่นเกมก็พอ ต่อมาในเรื่องของราคาครับราคาของเขาไม่แพงนะเอาจริงๆแล้ว ถ้าเทียบกับ การเล่นเกมในปัจจุบันเทียบกับเฟรม ถ้าเราลดปรับลดนู่นนี่นั่นได้บ้าง ราคาระดับนี้ไม่ถือว่าแพงนะ แล้วก็ เขาชูโรงเลยว่าอย่างอย่างตอนที่ตัว RX สี่แปดศูนย์ ออกมาเนี่ยเขาชูโรงเลยว่าตัวเดียวมันก็แรงแล้วถ้ามีสองตัวเข้ามานี่มัน เหนือกว่าอีกค่ายหนึ่งอะไรเงี้ยก็ว่าไปแล้วแต่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ต้องมองด้วยว่า บางเกมนะครับบางเกมนะเกมเก่าๆนะ มันไม่ได้รองรับ Multi จี พี ยู หรือว่าเกมออนไลน์บางเกมหรือว่าเกมออนไลน์เลยแหละมันไม่ได้รองรับ Multi จี พี ยู ซึ่ง ไอ้ตรงส่วนนี้เกมออนไลน์ทั่วไปอ่ะใบเดียวก็เหลือๆแล้วนะครับอย่างตัว RX สี่เจ็ดศูนย์ ตัวนี้ มองเกมทั่วไปนะครับเป็นเป็นการ์ดระดับกลางแล้วกันกลางไปทางสูงนะ ต้องบอกว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าน่าใช้นะครับ แล้วก็ ราคาไม่แรงไม่แพงกับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะ กับความแรงระดับนี้นะครับ เฟรมที่ได้ก็ถือว่าไม่แย่ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องปรับสุดนะครับ อันไหนที่เรามีงบอยู่แค่ไหนนะครับ ก็อย่างตัวเนี้ยมันงบ แปดพัน ปลายๆใช่ไหม แล้วแต่รุ่นนะ อย่างอย่างแบรนด์ตัวนี้มัน แปดพัน ปลายๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยงบระดับนี้กับเฟรมประมาณนี้ ผมว่า มันก็น่าเล่นได้อยู่นะ ดีกว่าไปซื้อตัวหมื่นปลายๆสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ตัวนั้น เฟรมแน่นอนมันเล่นได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีงบแค่นี้ก็เล่นในงบที่จำกัดนั่นเองนะคะ ในเมื่อเรามีงบอยู่แค่นี้เราก็เล่นในส่วนของงบที่จำกัดแค่นี้นะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับผลการทดสอบนะครับรีวิวนะฮะ เรามีลงไว้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมบทคอลัมน์นะครับ แล้วก็ผลการทดสอบได้ข้างในนะฮะ และฝากไว้ด้วยครับกับ Facebook Fanpage นะฮะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมและทีมงาน Complete ที วี ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปรีวิว คลิปรีวิว เปิดกล่องแกะกล่องสินค้าได้ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
But we started, started it all.